ท่านผู้ชม
ขนาดผมเผื่อน้ำแล้วนะเนี่ย
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปครับไผ่สีทองครับ วันนี้ก็นี่เลย นี่มาหาดักกบครับ วันนี้เอามา6หลังเนาะ เพราะว่าไปตกปลาหมอมาได้แค่6ตัว ก็เลยเอามา6หลังครับ ก็ปลาหมอนี่เหยื่อที่ผมใช้เป็นปลาหมอนะครับท่านผู้ชม ปลาหมอแล้วก็ ผมเลือกเฉพาะ ตัวใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ตัวอย่างนี้เลย ตัว2นิ้ว ที่ผมเลือกตัวละ2นิ้วนะครับ คือ ผมจะเน้นว่าไม่ให้มันกินเหยื่อเราได้ ให้มันไปปั้ม พวกขี้อะไรอยู่ในนั้นแหละ ตอนนี้มันจะได้เรียกตัวอื่นเข้ามา ผมจะเลย ใช้ตัวใหญ่ๆไปเลย ก็เดี๋ยว ผมจะให้ดูเป็นสภาพหมาย นี่ครับเป็นสภาพหมาย เป็นสระเป็นบึงบ่อลูกรังเก่าครับ ที่เขาขุดเอาดินไปมั่งอะไรไปมั่งเนาะผมจะหาดักประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ครับช่วงนี้ผมจะไม่ดักในนานะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าในนาจะมีกบเล็กๆเนาะ จะมีแต่ตัวน้อยๆยังไม่มีตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมแต่แถวเนี้ยก็คือจะมีกบใหญ่อยู่ครับ เพราะว่ากบใหญ่มันจะหวงถิ่นมันจะไม่เข้านา ผมจะเลือกดักแถวนี้แถวตามอย่างนี้มากกว่าเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ากบนาช่วงนี้มีแต่ตัวน้อยๆครับตัวละ 2-3 นิ้ว ไปเดี๋ยวเราไปทำการดักกันเลยดีกว่า ก็การดักก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย ก็ดักช่วงนี้ก็ต้องเผื่อน้ำด้วยนะครับ น้ำมันดูรอยน้ำมันลงนะครับ ถ้าน้ำมันลงแล้วปลาหมอเราจะดิ้นไม่มีเสียง มันก็จะ ไม่เข้า นี่ครับ ใช้เท้าปั่นเลยครับ ถ้ามีบูทใช้บูทปั่นเลยครับย่ำให้เละก่อน พวกนี้มันจะชอบกลิ่นไอดินครับ กลิ่นไอดิน นะครับ ปั่นให้เละอย่างนี้ครับ โทษทีที่ต้องใช้รองเท้าบูท นี่ครับ เนี่ยเผื่อน้ำหน่อยครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็ เอาปลาหมอ เราได้ใส่ไปเลยครับตัวหนึ่งพอตัวใหญ่ๆครับเขี่ยดูเช็คงาเช็คอะไรให้เรียบร้อยครับว่า มันใช้ได้ไหม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อย่าให้น้ำแห้งก็พอครับท่านผู้ชม ฝักทางน้ำเข้าไว้หน่อยก็ดีแล้วก็ ใช้ไม้ปัก การปักไม้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเนาะ ให้เน้นปักไปทางข้างหน้านะครับ ข้างหน้าสัก2 อัน ปักให้ลึกแล้วก็ให้แน่นครับ ถามว่าทำไมต้องปักข้างหน้า2 อันนะครับเพราะเวลากบเข้านะฮะลักษณะนี้ครับ กบเข้ามันจะดันเข้าครับมันทำให้ไอ้นี่ยก เนาะบางทียกปุ๊บมันเสียทรงเลย เราต้องปักให้แน่นครับข้างหน้า แล้วก็เช็คงาดูว่า ไอ้ไม้ปักอะเรามันสะดุดกับไอ้ตัวลิ้นนี่หรือเปล่าโอเคใช้ได้ครับ ข้างหลังอันเดียวก็พอครับ ปลาหมอเราก็เคลียร์ให้มันอยู่ได้ทรงได้อะไรเอาละ อันนี้มันจะติดไปแล้วขยับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วก็ นำใบไม้มาปิด ถ้ามีอะไรทับด้วยก็ดีครับนี่หาอะไรทับไว้ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ดักเสร็จเป็นตัวอย่างหนึ่งหลังเนาะใครไม่เข้าใจหรือมือใหม่เนาะก็สอบถามเข้ามาได้เนาะว่าดักยังไงมันเกิดปัญหาอะไรตรงไหนสำหรับคนที่รู้แล้วก็เข้าประชมเป็นกำลังใจกันเนาะ ส่วนหมายที่ผมจะดักข้างหลังผมเนี่ยที่ดักไปแล้วหลังนึงเนี่ยผมจะดักสองหลัง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่เนาะ ให้มันเข้าหัวมั่งท้ายมั่งโอเคครับเดี๋ยวผมก็ไปทำการดักก่อนเนาะ มีทั้งหมด6หลังครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับนะว่าจะได้สักประมาณกี่ตัวเนาะ มีคนถามเข้ามาว่า กบเนี่ยดักช่วงไหนถึงจะดีนะ ตั้งแต่เดือนนี้ไปเลยครับตั้งแต่เดือนนี้ไปเลยเดือนนี้พฤศจิกาธันวาเนี่ยได้หมดแต่ผมจะลงนาก็ ตอนเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวใหม่ๆแล้วก็หน้าหนาวนะดักพร้อมหนูเลย ปลาไหลก็เหมือนกันดักช่วงเนี้ยเวลานี้เหมือนกันหมดครับโอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นพร้อมๆกันครับว่า6หลังเราจะได้กี่ตัวครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆกับบรรยากาศริมเขาอย่างนี้ครับเมื่อวานก็ มาดักกบไว้นะฮะดักกบไว้ประมาณสัก6หลังเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานตอนเช้าๆพร้อมกันว่าจะได้คั่วหรือเปล่าวันนี้ ไปตามกันดูเลยครับ อันนี้เป็นหลังสุดท้ายที่ผมดักนะครับ นี่เป็นสระเป็นบึงบ่อลูกรังครับ ไปดูลุ้นพร้อมๆกัน อุ้ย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  อุ้ยมีกระโดดครับท่านผู้ชมมีกระโดด โอ้โห ท่านผู้ชม3แต้มครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีรอยตีนมันเข้าครับเนี่ย โอ้โห มาแล้วมาแล้วรังแรก เดี๋ยวผมล้างก่อน โอ้โห นี่ครับ โอ้โห3แต้มครับท่านผู้ชมตัวกำลังเลยครับ โอ้โห โอ้โห หลังแรกครับท่านผู้ชม โอ้โหหลังแรกก็3แต้มครับท่านผู้ชม โอ้โห ปลาหมอไม่ตายด้วยครับไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันครับนู่นผมดักไว้นู่นเลยครับไปครับ แรกก็ล่อมา3แต้มครับ1 2 3ปลาหมอครับ นี่ครับต่อไปนี่อยู่ชายป่านี่ครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลย น้ำกำลังไหลเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหอะไรไหวๆ อันนี้ อุ้ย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  โอ้ย วันนี้มีหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม โอ้โหมีปูเข้าไปด้วย โอ้ยนี่ได้หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม แงบมันเล็กไปเปล่าวะ โอ้มีปูเข้าไปด้วยท่านผู้ชม ปูตัวเบ้อเร่อเลยปูมาอีกหนึ่งแต้มครับได้หนึ่งแต้มก็ยังดี โอ้โหนี่ครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเทพร้อมๆกันเลย โอ้โหหลังที่สองก็ไม่พลาดครับเหยื่อปลาหมอ มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม ไปดูกันต่อ นี่ตัวรุ่นๆครับไม่ใหญ่มากครับ ทั้งหมดกี่แต้มแล้ว4แต้มแล้วครับท่านผู้ชม โอเคใส่หน้ารถไปก่อน ก็หาอยู่หากินกันไปครับ ตามภาษาคนบ้านนอกเนาะ เอ๊ะหลังนี้เงียบๆหลังนี้ทำไมเงียบๆ ไม่เห็นมีรอยเท้าเลยท่านผู้ชม มับ โอ้ หลังนี้พลาดครับท่านผู้ชม เอ๊ะไม่น่าพลาดนะ ก็ต้องมีบ้าง มันหลบมุมไปป่ะการดักกบนะครับถ้าดักโล่งๆได้จะดีครับไม่ต้องทึบมาก โอเคหลังนี้พลาดเนาะ เดี๋ยวไปดูหลังนู้นต้นพุทราต้นนู้นนะครับท่านผู้ชมไป บรรยากาศทุ่งนายามเช้าๆครับ ติดกับภูเขาเนาะ บ้านนอกเราไปครับไปดูกัน มีรอยเท้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้อันนี้มีรอยตีนกบโอ้โหนี่ครับรอยตีนกบเยอะแยะเลย3 2 1ชึบ โอ้มีหนึ่งตัวครับโอ้โห มีปูด้วยท่านผู้ชม มีปูอยู่ โอ้ปูมันเข้าไปเอาอะไรเนี่ยปู เข้าไปกินปลาหมอเหรอ โอเคก็ยังดี ปูก็ปิ้งกินอร่อยครับท่านผู้ชม นี่ได้ปลาเพิ่มอีกหนึ่งตัว โอเค ไปครับ ยามมาเมื่อกี้ทั้งหมด4หลังครับท่านผู้ชม4หลัง ก็ได้ทั้งหมดหลายตัวอยู่ครับ ก็ได้ทั้งหมดหลายตัวอยู่ก็เหลืออีกประมาณ2หลังครับ2หลังนี่เป็นข้างหลังผมนี่ไป เดี๋ยวเราไปยามพร้อมๆกันครับไปว่าดูว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่า อีก2หลังสุดท้ายนี้โอเคครับ หมายตรงเนี้ยผมดักไว้2หลังนุ่นกบกระโดดลงไปครับท่านผู้ชม2หลังเลยมุมนู้นหลังนึงแล้วก็ มุมตรงต้นไม้นี่หลังนึงครับเพราะว่าสระมันค่อนข้างที่จะกว้างเนาะ นู่นนะ เฮ้ยทำไมไม่มีรอยตีนกบเลย ท่านผู้ชม น้ำมันแห้งนี่ครับน้ำมันลงฮะ เลยไม่ได้ยินเสียง กบดิ้นเลย โอ้ยเนี่ยน้ำมันลงครับท่านผู้ชม อย่างนี้เลยไม่ได้เนาะ โอเค เสียดายครับ เนี่ยดักต้องเผื่อน้ำลงเยอะๆแล้วครับท่านผู้ชม หลังนี้ฟาวไปแล้ว ไปหลังนู้นผมก็เผื่อเยอะนะแต่มันลงเยอะเหลือเกินครับท่านผู้ชม ไปครับไปดูกัน เป็นไงโอ้โห ตายเลยท่านผู้ชมเอ้ยน้ำลงหมดเลย ขนาดผมเผื่อน้ำได้นะเนี่ยโอ้ ยังโชคดีครับยังโชคดี สงสัยมันน่าจะเข้าก่อน ท่านผู้ชม3แต้มครับท่านผู้ชม1 2 3โอ้3แต้มโอ้ย แหลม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  ถ้าหลังนั้นผมเผื่อน้ำนะมีสิทธิ์ลุ้นนะท่านผู้ชม นี่ล่อมา3แต้ม ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันโอ้นี่ครับท่านผู้ชม3แต้มโอ้โอ้เลย นี่ โอ้โห พอ นี่ครับเป็นกบที่ดักได้วันนี้เนาะ โอ้โหทั้งหมดกี่แต้มเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครับ8ตัว4 6หลัง8ตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ ตัวใหญ่เลย นี่หลังนี้ ถือว่าจะไม่ได้หลังนี้เฉพาะหลังนี้3โอเคครับ ก็ วันนี้ถือว่าพอได้ครับ โอ้นี่ฮะ แล้วก็ โอ้โหตัวรุ่นๆเลยครับตัวกำลังคั่วกำลังแกงเลยครับนี่ มีกบทั้งนั้นครับมีกบมีปลาหมอด้วยมีปูด้วยโอ้โห นี่ครับได้เอาเทคนิคดีๆ มาฝากกันเนาะ ดักตามสระดักตามหนองก่อนเนาะช่วงนี้ ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ผมไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะวันนี้สวัสดีครับนี่ครับอ๋อ